นะคะ เรานั่งสบายๆค่ะโกยเนื้อก้นออกด้านข้างปรับกระดูกรองนั่งแน่นๆดันกระดูกคอกระดูกหลังตรงกันเก็บคางลงเล็กน้อยหงายฝ่ามือแล้ววางข้อมือเบาๆไว้บนเหนือเข่าค่ะ ปลายนิ้วแตะหรือไม่แตะก็ได้จะวางเท้าซ้อนหรือไม่ซ้อนก็ได้หายใจเข้าท้องพองอกขยายซี่โครงขยายลึกๆ หายใจออก อกยุบซี่โครงยุบท้องยุบตาม ยาวๆอีก4ลมหายใจทำเองได้เลยค่ะ ลมหายใจแต่ละคนจะไม่เท่ากันนะคะ ดึงลมหายใจของใครของมันให้ลึกและยาว เมื่อครบ5ลมหายใจแล้วเราจะไปที่ท่าต่อไปนะคะก็คือการทำ สามเหลี่ยมนะยืด มัดกล้ามเนื้อด้านข้าง นะคะเราจะไปที่สเต็ปที่3ของท่าสามเหลี่ยมเลยนะหันปลายเท้าตรงมาข้างหน้าเป็นเลข11ค่ะกางเท้ากว้างพอสมควรเพราะว่าเราจะต้องจับให้ถึงข้อเท้านะคะหรือไม่ถึงก็ได้นะตามร่างกายค่ะทำ3รอบซ้ายขวานับเป็น1นะคะ กางแขนคว่ำมือลงหายใจเข้า หายใจออกค่อยๆค่ะเอื้อมมือลง ยืดจากสีข้างลำตัวไม่ผลักสะโพกนะค่อยๆยืดไปค่ะ ให้แขนแนบหู ค่อยๆเลื่อนลงไปค่ะ หายใจออกนะคะจังหวะที่เราพับลงแล้วเราก็ดึงขึ้นหายใจเข้า ถ้าค้างได้ค้างนิดนึงนะหายใจออกตามร่างกายเราค่ะ พับจากสีข้างด้านข้างนะคะไม่คว่ำหน้าอกลงนะ ซ้ายขวาเรายืดหยุ่นไม่เท่ากันเป็นเรื่องปกติค่ะผลักสะโพกมาหายใจเข้า1รอบแล้วนะรอบที่2หายใจออก จะมีกระดูกลั่นเล็กน้อยนะคะหายใจเข้า หายใจออก รอบที่3สุดท้ายค่ะหายใจเข้าลึก หายใจออกล็อกซ้ายยืดขวา หายใจเข้าลึก หายใจออก ล็อก ขวายืดซ้าย หายใจเข้าดึงกลับมาค่ะ หายใจออก ยกเท้าชิดกลับลงไปนั่งแล้วทำบัตเตอร์ฟลาย นะคะยืดหยุ่นข้อต่อสะโพกนะ ปรับกระดูกรองนั่งยืดอกยืดหลังผ่อนคลายคอบ่าไหล่หลังตรงค่ะดึงส้นเท้าให้ใกล้ตัวที่สุดหายใจเข้าค่ะค่อยๆดึงหัวเข่าขึ้นดึงสะดือ หนีบ มูลพันธะขึ้นมาค่ะดึงอุทิตะ หายใจออก หายใจเข้าดึงขึ้นมาค่ะ แล้วหนีบ หายใจออก สุดท้ายหายใจเข้า หายใจออก ต่อด้วยท่าสิงโต3รอบสิงโตเราจะนั่งท่าเทพธิดานะคะ เอามือวางไว้หน้าขาเนาะเราจะหายใจเข้าแล้วก็ หายใจออกด้วยการโน้มตัวไปด้านหน้า เงยหน้าเหลือบตาขึ้นด้านบนอ้าปากกว้างๆและแลบลิ้นยาวๆครูจะหันข้างนะด้านหน้าเดี๋ยวจะตกใจ <laughs> หายใจเข้าให้ลึกค่ะ ครบ3รอบแล้วนะคะ เราก็จะต่อด้วย ดึงผม <laughs> นะคะ ดึงผมก็คือครูเกศก็ต้องเอาผ้าออกนะ ก็คือการ กด จุดใน เขาเรียกอะไรเส้นกดจุดนะ ตามรอยเส้นประสาทใต้ผิวหนังเรานี่เองนะคะ เป็นการกระตุ้นการไหลเวียนของเลือดเนาะ เพราะว่าใต้หนังศีรษะเราจะมีหลอดเลือด มีเส้นเลือดฝอยเยอะแยะเลยนะคะ ให้เราสอดมือเข้าไปค่ะ แล้วก็กำ ดึงเบาๆนะ อย่าดึงแรงนะคะ ให้ทั่วศีรษะค่ะ ทั้งสัก 20-25 ครั้งเนาะ ไปให้ทั่วๆเลย เบาๆนะ ไม่ดึงกระตุกนะคะ แค่กำมือนะ สอดนิ้วเข้าไปแล้วก็กำมือของเราแค่นั้นค่ะ ทั้งข้างหน้าข้างหลังท้ายทอยค่ะ สอดแล้วก็กำ เราจะรู้สึกว่า ศีรษะของเราเริ่มจะร้อนเผาๆ นะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะมาทำท่า เทพธิดา ผมกระจุยหมดแล้วงั้นขอ ใส่เข้าไปเหมือนเดิมนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นท่าเทพธิดาเอนหลังเนาะท่าเอนหลังนะคะ แต่นั่งในท่าเทพธิดาเนาะนะคะ เราจะใช้ทักษะของการแบ็คเบนหรือการดึงท้องเข้า แล้วอกจะเปิดนะคะ ก็คือเปิดอกนั่นเองนะ แบ็คเบนกับเปิดอกก็คืออันเดียวกันนะคะ เป็นทักษะของการขยายกล้ามเนื้อหน้าอกนะ หายใจเข้าค่ะ หายใจออกขอวางก่อนนิดนึง หายใจเข้าค่ะ แล้ววางมือ หันปลายนิ้วมือออกได้เลยค่ะ สเต็ปที่1นะ ได้แค่นี้นะคะ วางไปเบาๆตรงที่ร่างกายเราได้ก่อนค่ะ หายใจเข้าให้ลึก ดึงสะดือเปิดค่ะ หายใจออกทิ้งศีรษะเลย ค้างไว้นิดนึงค้างลมหาย ค้างท่าแต่ไม่ได้กลั้นลมนะคะ ดึงกลับมาแล้วลองขยับออกไปอีกนิดนึงค่ะสเต็ปที่2หายใจเข้าลึก หายใจออก หายใจกลับมาหายใจเข้าลึกหายใจออกแล้วลองขยับออกไปอีกนิดนึงค่ะไหวไหม นะสเต็ปที่3ค่ะหายใจเข้าลึก หายใจออก ก้นไม่ยกขึ้นนะคะก้นติดส้นเท้าเราไว้เลย โอเคเก่งมากค่ะทุกคนต่อไปเราจะยืนด้วยศีรษะนะคะยืนด้วยศีรษะขอหันด้านนี้ออกมาค่ะเราก็จะตั้งศอกเนาะ อันนี้ทำแบบนี้ดูก่อนนะคะระยะของศอกของเราก็คือกว้างเท่าหัวไหล่ เอามือประสานนะคะเอานิ้วก้อยไว้ด้านในเอียงอุ้งมือของเรานะคะ เอียงออกเล็กน้อยยกนิ้วโป้งขึ้นมาแล้วเอาศีรษะของเราใส่ลงไปนิ้วโป้งก็จะล็อกตรงปุ่มศีรษะพอดีนะคะ ให้ทำแค่นี้ค่ะใครที่ได้แค่นี้ทำแค่นี้เลย นะคะแค่นี้พอค่ะเราค้างไว้ นะคะค่อยๆเดินเท้าเข้ามาเท่าที่ไหวใครไปต่อได้ค่อยต่อค่ะ อาจจะต่อได้แค่นี้ก็ได้นะคะหรือถ้าใครที่สามารถจะขึ้นเป็น headstand ก็ขึ้นได้เลยนะ เท่าที่เราจะอยู่ไหวนะคะหมายถึงว่าพอขึ้นไปแล้วเนี่ยอยู่นานเท่าไหร่ก็ได้เท่าที่เราจะอยู่ไหวนะคะไม่ต้องรีบไม่ต้องอะไรทั้งสิ้นเวลาลงก็เหลือแรงไว้สำหรับลงด้วยนะคะอย่าปล่อยให้หล่นอย่าปล่อยให้ล้นเนาะ ระมัดระวังร่างกายของตัวเองด้วยค่ะอันนี้เป็นคลิปสาธิตเฉยๆที่จะให้ทุกคนนำไปฝึกด้วยตัวเองนะไปต่อยอดไปเพิ่มระยะเวลาของการฝึกแต่ละท่าแต่ละรอบด้วยตัวเองนะคะ